อย่าพูดแทรกอย่าพูดแทรก
ถ้าเกิดเขาขึ้นมึงขึ้นเลย
นั่นนะครับโกตัวแข่งอยู่นู่นนะครับ
ถ่ายถ่าย ไม่ได้อัดคลิป
ไม่ได้อัดคลิป เขียบรถอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่ครับอัพโหลด
อาอย่าเข้าอาอย่าขึ้นนะอย่าขึ้น
นี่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 ครับนี่ครับ
อาถอยถอยถอย
ทำไมมึงไม่เข้าแทนเอาไอ้นั่นเข้าแทนแล้ว
ใครเข้าแทน
นี่ครับอัพโหลดนี่ครับอัพโหลด
ฮะ
อัพโหลดอัพโหลดมาแล้วนะครับนี่ อัพโหลดวิ่งขึ้นหน้าส่งให้อาฟานส่งไม่ได้ครับติดตัว
อันนี้มันถ่ายคลิปเหรอ
เออถ่ายคลิปแต่แกล้งมันจังหวะนี้บังเกตจะแย่งบอลไม่ออก สกิดแย่งบอลได้แล้วจังหวะนี้
เข้าเลย
ส่งให้อัพโหลดอัพโหลดวิ่งขึ้นมาส่งให้สุกิตแต่ส่งไม่ได้เพราะติดตัว จังหวะนี้นะครับ
อาถอยอาถอย
สุกิตตัดบอลออกเรียบร้อยฮะ
อามึงถ่ายคลิปหรือวิดีโออ่ะวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอไปเลยไอ้เหี้ย
มันอัดหน้าตัวเอง
หลังจากนั้นนะครับอัพโหลดไปปิดตัว สุกิตตัดบอลออกได้แล้วอัพโหลดวิ่งขึ้นหน้าไปแล้วนะครับ
สุดท้ายก็ปล่อยอาร์ตปล่อย
ส่ง จังหวะนี้นะครับบุญ
จะถ่ายกูด้วย
อาร์ตรอหน้าโกเลย
ไม่ไม่รู้ ตึงไอสัตว์ โอเคจังหวะนี้เอา นี่ครับอัฟฟานอยู่นู่นนะครับสุกิตวิ่งขึ้นมาตัดบอลบอลจะออกไหมไม่ออก หลังจากนั้นแหละอัพโหลดวิ่ง มาจะส่งให้สุกิตไหมสุกิตตัดบอลไปแล้ว
อาร์ตปิดอัพรถอาร์ตปิดอัพรถ
จังหวะนี้นะครับ
ปิดอัพรถ
สุกิตสุกิตสุกิต
ปิดอัพรถ
ยิง ไม่ได้เอานะครับสุกิตยิงไม่เข้าไปแล้วนะครับสุกิตกูไปแล้วครับไปแล้วครับอัฟฟานยืนปวดขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไปหลังเข้า
บังเกตยืนรออยู่ตรงนี้ครับ
ปั๊มไปเลย
เนี่ยครับบังเกตเขาจะดันบอลไหมครับ เขาจะดันฝั่งตัวเองทำไมล่ะครับ โกนี่นั่งเออแดกอยู่ตรงนู้นนะครับ โกนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นน่ะโกอ่ะ
อาถอยหลังอาถอยหลัง
สุกิตยืนปวดขาส่วนอัพโหลดมานั่งคู่ตรงไหนวะอ๋ออัพโหลดอยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับอัพโหลดอยู่นู่นนะครับนั่นน่ะเจ็บอยู่บาดเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะ จังหวะนั้นสุกิตส่งให้อัฟฟานอัฟฟานส่งให้สุกิตแต่ส่งไม่ได้เพราะตัววิ่งมาปั่น ปัดออกปัดออกไม่ออกครับบังเกตซัดเต็มที่ ไม่เข้านะครับโอ้ออกครับ
เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ
ขอเป็นดิ
จังหวะนี้นะครับสุกิตกับบังเกตก็ยืนอยู่ด้วยกันนะครับ ปวดขาอยู่เหมือนกัน อัฟฟานเดินอย่างรอเลยครับจังหวะนี้ รอให้
ส่งดิส่งดิ
อัฟโรดยืนนิ่งๆครับเพราะว่าตัดบอลไม่ได้แล้วเหนื่อย ส่วนโกนั่งเฉยๆอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะแม่งวิ่งไม่ได้เลย มันปวดขา สกิดเดินกลับมาย้อนมาเป็นกองหลังเหมือนเดิมบังเกตก็เดินมาเป็นกองกลาง
ไอ้บุญกระดก
อัฟโรดก็อยู่กองหน้า
วาง
อัฟฟานก็อยู่กองหน้าส่วนไอ้ฝั่งนู้นไม่ต้องไปถ่ายมันกระจอกมา หลังจากนั้นแหละบังเกตตัดบอล สุกิจจะขึ้นมาไหมสุกิจมาแล้วครับจังหวะนี้สุกิจ สุกิจส่งมาให้อัฟโรดอัฟโรดจับบอลส่งให้อัฟฟานอัฟฟานส่งให้อัฟโรดไหมส่ง โอ้ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมโอ้เป็นสิ่งที่น่าอายมากเลยนะครับไม่เข้าเนี่ย
กูกินไป
จังหวะนี้อัฟโรดกิ้งไปสามตลบเลยนะครับเพราะบอกว่าบาดเจ็บสาหัส อาการหนักมากโคม่าเลยทันที ส่วนอัฟฟานไม่ตัดบอลครับอัฟฟานจะตัดบอลไหมไม่ตัดอัฟโรดตัดบอลได้โดนลุมสอง อัฟฟานจะส่งให้อัฟโรดไหมนี่เอาส่งครับจังหวะนี้ส่งมาให้และยิง ซัดไปอีกทีหนึ่งรอยนะครับบอลรอย หลังจากนั้นละบุลหลังจากนั้นละครับมูซา ส่ง
เชือกครับถอดเชือก
ให้นู่น สุรเชษฐ์นะครับ เปิดส่งมาอัฟฟาน ฟันปัดบอลออกได้สุกิตเตะเตะต่อครับเตะออกเลย
เอาบอลออกได้ไงวะ
เตะบอลออกไงเพื่อน
อาร์ต อาร์ต
เออเมื่อกี้กับเขาจังหวะนี้ครับบังเกตก็เข้าไปปิดตัวแล้วปิดได้แต่ว่าลอดดากครับ สุกิตวิ่งขึ้นมา ขึ้นมาแล้วยังไงครับ ขึ้นมาแล้วส่งให้อัพโหลดอัพโหลดส่งให้สุกิตกลับและยิงครับ แต่ยิงไม่ผ่านนะครับเพราะว่า
บุญให้กระโดด
เก่งเกิน
กูกระโดดเลยสัส
เตะยัดซัดเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับ น่าจะไปจับมือคนที่ส่งมาให้นะครับ น่าจะไปจับมือที่คนมาส่งมาให้นะครับ เมื่อกี้เขายืนอยู่เฉยๆไปจับมือเขาโอ้ my god ฟานเดินขึ้นมาแล้วนะครับเปลี่ยนจากอัฟฟานเป็นอัฟโรดนะครับ
อ๋อ
บังเกตวิ่งตัดบอลไม่ทันนะครับ
กูให้ระดับ
จังหวะนี้นะครับอัฟฟานส่งให้ฟานแล้วอัฟฟานจะวิ่งตัดบอลแต่ตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดตัวอยู่นั่นเอง
แต่ตอนนี้อยากลงมากเลย
ส่วนฟานส่งให้อัฟโรดไหม อัฟโรดอยู่เป็นโกอยู่กูลืมส่งให้ฟานแล้วกัน อันนี้ส่งให้สุกิตละอ๋อได้อัฟฟานแล้วโอ้ไม่ได้วะอัฟฟานจังหวะนี้อัฟฟานนะครับ ฟานส่งให้สุกิตสุกิตซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ขาไม่หักก็ตายเอา โอ้หลังจากนั้นนะครับมีคนเก็บมาแล้วนะครับมูซาวิ่งมาอย่างนี้ เอาแล้วนะครับ สุรเชษฐ์เปิดไหม จะเปิดไหมครับมาเปิดมาให้มูซามูซาจับบอล มาได้นะครับ ดูดูดูสุกิตวิ่งไปแล้วสุกิตสุกิต กิดวิ่งต่อนะครับกิดวิ่งต่อ
กินไปแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วเหลือแต่พริก
ซื้ออยู่มา
ดูนะครับบอล
เฮ้ย
จังหวะนี้นะครับนี่ถ่ายโกด้วยโกยืนอยู่นู่นนะครับ
พริกหวานอ่ะ
ถ่ายมุมกว้างครับเรามาถ่ายมุมใกล้
นะ
มันใกล้ไม่ได้ครับ อีคีเสียง แล้วนี่คือ
อ่ะพร้อมไหมหารองเท้ามาแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนรองเท้าอ่ะ
เนี่ยในรถอ่ะ
มาดิ
ไหนอะทีมอ่ะ ต่อทีมนี้เลยเหรอ ไปสั่งเท้ากับเราเลยอ่ะ
ทีมเรา
น้ำหน่อย น้ำหน่อย น้ำหน่อยกูจะตายแล้ว กูไม่มีขวด